สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เฮียป๋องประมูล ไปงานเลี้ยงรุ่นมา คือไปประมูลรองเขาเรียกรองลูกปืนลูกปืนที่ยิงแล้วเนี่ย เขาจะเรียกรองลูกปืน เนี่ยครับผม ดูเต็มๆนะครับ ซึ่งเขาเอามาขัดแต่งเคลือบ แก้วเคลือบอะไรแล้วนะครับ เป็นรองลูกปืนตัวนี้เป็นปืน30ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นปืน30ที่เขาตกแต่งแล้วก็ออกมาเป็นของที่ระลึก สำหรับผู้มีอุปการะคุณกับกองทัพเรือ พอดีเลี้ยงรุ่นเพื่อนได้นำมา มันก็ ใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ย เทียบกับมือเฮียป๋องทั้งว่ามันเป็นมือคนค่อนข้างมือใหญ่อยู่แล้วนะ เนี่ยรองลูกปืนก็ใหญ่ตัวนี้จะเป็น พวก ปืนที่ใช้ในพวกปืนหัวเรือ เรื่องครับมันใช้ได้หลายประเภทครับ นี่เขาทำกลึงเหมือนจริงเลยนะครับ ข้างบนนั่นก็เป็นทองเหลืองนะครับกลึง ยังแซวเพื่อนที่เอามาเอา พวก ดินปืนอะไรออกหมดแล้วนะบอกเฮ้ยออกหมดแล้ว ก็เลยมาทำเลียนแบบแล้วก็พ่นสีทำอะไร เหมือนจริงเลย แล้วก็มาใส่ไม้ ตัวนี้เขาคู่ละ 2,000 กว่าประมูลมาได้คู่ละ 2,000 กว่าก็เท่ากับอันละ1,000 กว่าบาท เป็นของที่ระลึก ผมก็ชอบประมูลมีเยอะ ผมประมูลไว้ที่บ้านเยอะเป็นของที่ระลึก เป็นของที่ระลึกไว้ที่บ้าน ประมูลมา สวยสวยสวยมากเลยดูตัวจริงนี่สวยจริงๆเลย ก็จะมาไว้ที่ร้านเฮียป๋องที่มาบตาพุด ไว้เป็นของที่ระลึกผมเก็บไว้เยอะของเก่าไม่ว่าจะเป็น ของหายากวิทยุหายากวิทยุธานินวิทยุอะไรเก่าๆมีเยอะ แต่ว่าหลังก็จะถ่ายให้ชมเป็นระยะระยะไป เนี่ยพวกนี้ไปตกกระทบแล้วมันจะมีหัวระเบิดแต่ละสีละสีเขาจะมีแยกกันไว้ผมไม่แน่ใจว่าตัวสีนี้มัน ระเบิดกระทบระเบิดอะไรกระทบแล้วค่อยระเบิดหรืออะไรยังไงผมไม่แน่ใจนะ พวกนี้ยิงโดนเครื่องบินในเครื่องบินร่วงเลยนะ เนี่ย ก็ใช้ลูกปืนพวกนี้ยิง มันจะมีหัวเจาะเกาะเจาะเกาะกับพวกเจาะเหล็กเจาะอะไร เจาะเข้าไปแล้วค่อยระเบิดอะไรพวกนี้ ผมเรียนมาแต่ก็นานแล้วจะ30 ปีแล้ว จำได้ไม่หมดแต่เขามาทำให้มันของที่ระลึกเพื่อนเอามาประมูลก็เลยว่ามันสวยงามแล้วก็ ทำให้เรารำลึกความหลังได้ ก็เลย ประมูลมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอาเงินเนี่ยช่วยงานเลี้ยงรุ่น ช่วยเก็บเข้าสะสมรุ่นเผื่อใครเป็นอะไรยังไงก็มีเงินรุ่นช่วยเหลือ ก็เห็นดีด้วยก็เลย จัดประมูล ขอแฟนลับๆตรงนี้ผม แล้วงานนี้ผมประมูลมาหมดเป็นหมื่นนะหมดเป็นหมื่น มีประมูลเรือ ประมูลเสด็จเตี่ยไม่ได้ประมูลเสด็จเตี่ยนี่ก็ องค์หนึ่งตก 7-8 พันบาท แล้วก็ลูกปืน M16 ลูกปืน10เล็กกว่านี้ อันนั้นเขาใช้ประโยชน์ก็คือใช้เปิดขวดอะไรแต่ว่าหลังผมจะเอามา ให้ชมนะครับ ไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับที่กดติดตามเฮียป๋อง กับลูกปืนขนาด30จนจบขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียป๋องด้วยนะครับ